ช่วง Rama Story ในวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะแอร์ยังอยู่กับน้องกิฟต์นะคะนักกายภาพบำบัดของโรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์ค่ะสวัสดีค่ะน้องกิฟต์
สวัสดีค่ะ
น้องกิฟต์คราวที่แล้วเนี่ยเราได้พาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูหุ่นยนต์กายภาพบำบัดกันแล้วอันนี้คืออีกหนึ่งส่วนของเวชศาสตร์ฟื้นฟูก็คือธาราบำบัดเหมาะกับใครบ้างคะ
ใช่ ก็ส่วนใหญ่จะเหมาะในผู้สูงอายุที่เสี่ยงต่อการล้มเนาะแล้วก็จะมีพวกผู้ป่วยที่มีอาการข้อเสื่อมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเข่าเสื่อมหลังเสื่อมอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าผู้ที่มีปัญหาการยืนเดินลำบากอ่อนแรงอย่างเงี้ยค่ะก็จะมาลงน้ำกัน
ซึ่งคุณหมอเนี่ยจะต้องเป็นคนวินิจฉัยมาก่อน
ใช
แล้วก็เป็นคนเลือกการรักษาให้แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันถูกไหม
่ ใช่ค่ะ
ไออยากรู้ว่าถ้าที่บ้านเรามีสระน้ำแบบนี้ผู้ป่วยสามารถทำกายภาพบำบัดเองอย่างนี้ได้ไหมคะน้องกี
จริงๆอยากให้ลงคู่กับญาติหรืออะไรเงี้ยค่ะหรือว่ามารู้ดูท่าออกกำลังกายกับเราก่อนหรือว่าแบบสามารถทำท่าไหนได้บ้างท่าไหนเสี่ยงท่าไหนสามารถทำได้อย่างปลอดภัยเองที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถนำไปฝึกต่อกับต่อที่บ้านได้ใช่
หมายความว่าก็คือผู้ป่วยเนี่ยควรจะมาลองฝึกกับผู้เชี่ยวชาญดูก่อนถูกไหมเพื่อรู้ว่าควรจะลงน้ำหนักแบบไหนทำยังไงบ้างแล้วก็อยู่ที่บ้านเนี่ยก็อาจจะมีญาติ
ใช่ ใช่ อ่า
ลูกหลานในการช่วยดูอีกคนนึงเนาะเพราะไม่งั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
ใช่ ใช่ค่ะส่วนใหญ่เวลาเราลงก็จะลงแค่นักกายภาพหนึ่งคนกับคนไข้หนึ่งคนใช่
ต้องเจอคนไข้เลิ่กลั่กแน่เลยอ่ะคนไข้กลัวน้ำมีไหม
<laughs> มีเหมือนกันค่ะแต่ว่าเราจะแบบให้เขาคุ้นชินกับน้ำก่อนแล้วเราก็จะแบบค่อยๆปรับความยากขึ้นใช่
อ่า
เราก็จะออกแบบฐานเนาะให้คนไข้ทำเช่นแบบ
อ่า
ให้คนไข้หยิบห่วงแล้วก็เดินข้ามสิ่งกีดขวางทั้งหมดทุกอันแต่ละอันก็ระดับต่างกันแล้วก็เอาห่วงไปวางขอบสระให้ครบ5อันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ใช่อันนี้ปุ๊บมีดัมเบลก็ถ้าทำเร็วๆก็จะได้ออกกำลังกายหนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ข้อดีของธาราบำบัดคืออะไรน้องกี
ข้อดีคือธาราบำบัดเนี่ยคือการที่เราใช้คุณสมบัติของน้ำมารักษาบำบัดเนาะโดยที่แบบน้ำเนี่ยจะมีแรงลอยตัวช่วยพยุงตัวของคนไข้ทำให้คนไข้เนี่ยเคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้นก้าวเดินได้มั่นใจขึ้นไม่ล้มเนาะแล้วก็น้ำเนี่ยเราก็จะใช้พวกคุณสมบัติเรื่องความหนืดอะไรเงี้ยค่ะเป็นตัวเพิ่มความแข็งแรงของคนไข้ด้วยอาจจะแบบเปิด jet stream อะไรเงี้ยค่ะเพื่อรบกวนสมดุลก็จะทำให้แบบคนไข้เขา มั่นใจได้ฝึกอย่างเต็มที่เดินลงน้ำหนักอย่างเต็มที่โดยที่ไม่มีปวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมค่ะพี่แอบเห็น มันเหมือนมีตัวสลิงอะไรห้อยลงมา ก็คือมีเครื่องมือในเรื่องของการแบบว่าทรงตัวช่วยทรงตัวเหมือนกันใช่ไหมคะ
ช่วยพยุงใช่ก็ในคนไข้ที่แบบเดินลงบันไดไม่ได้หรืออ่อนแรงเยอะอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีแบบเหมือนชุดเกราะเนาะแบบห้อยคนไข้เหาะลงมาใช่แล้วเราก็รับคนไข้ต่อลงไปเดินในน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่านอนออกกำลังกายบนน้ำอะไรอย่างเงี้ยใช
อ๋อเหรอ
่
คือมีหลายอย่างเลยเห็นมีอุปกรณ์อยู่เยอะมากๆเลย ก็จะแบ่งออกเป็น
ใช่ก็
ผู้ป่วยหลายๆแบบเนาะว่าต้องการรับการรักษาแบบไหน
ค่ะ
แต่อีกหนึ่งอย่าง เห็นมีสระเด็กด้วย
ใช่อันนี้ก็ใช้บำบัดในเด็กน้อยแบบกระตุ้นพัฒนาการฝึกการทรงตัวของเด็กๆได้เหมือนกัน
อ๋อเหรอก็คือมีคุณพ่อคุณแม่สามารถถ้ามีปัญหาเนี่ยก็พามาหาคุณหมอคุณหมออาจจะเลือกทางรักษามาเป็นการลงน้ำได้ด้วย
ใช่ ใช่ ลองมาลงน้ำ ใช่ค่ะ
แล้วในเรื่องของน้ำล่ะมันจะต้องเลือกน้ำยังไงให้เหมาะกับผู้ป่วยแบบนี้มีไหมคะน้องกิฟ
ของเราจะเป็นสระน้ำอุ่นนะคะอุณหภูมิประมาณ 33-35 องศาพอลงไปก็จะอุ่นสบายกำลังดีก็จะได้เรื่องคลายกล้ามเนื้อลดปวดได้ด้วย
สบายเลยอ่ะเธอใช่ไหมไม่ได้ขนลุกซู่ลงไปถูกไหมผู้ป่วยก็จะอยากเดินอยากกายภาพไง
อืม สบาย <laughs> ต้องลอง <laughs> ใช่ใช่
ถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่อยากมากายภาพต้องทำยังไงบ้างคะน้องกิฟสำหรับธาราบำบัด
อืม ก่อนอื่นต้องพบหมอที่เกี่ยวกับโรคที่คนไข้เป็นก่อนค่ะเช่นสมมติว่าคนไข้ปวดเข่าคนไข้ก็จะต้องไปเจอกับคุณหมอทางกระดูกและกล้ามเนื้อก่อนแล้วก็จะส่งต่อมาที่คุณหมอเวชศาสตร์ฟื้นฟูค่ะแล้วค่อยมาถึงนักกายภาพค่ะก็จะประเมินว่าสามารถลงน้ำได้ไหมลงน้ำดีกว่าไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นทางเลือกในเรื่องของการรักษาซึ่งคุณหมอเนี่ยก็จะเป็นคนวินิจฉัยให้ถูกไหมว่าคนไข้คนไหนเหมาะสมกับการกายภาพแบบไหนแต่บอกคุณผู้ชมนะคะไม่ใช่สระว่ายน้ำไม่ใช่แบบพี่มาแบบโหว่ายน้ำขอแบบจ่ายเงินมาว่ายน้ำไม่มีใช่ไหมน้องกิฟ
ค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะสำหรับผู้ป่วยเท่านั้น
ใช่
ก็คือสามารถติดต่อมาที่โรงพยาบาลได้เลยก็มารักษากับคุณหมอก่อนแล้วเดี๋ยวคุณหมอจะมีทางเลือกในเรื่องของการรักษาให้เรา
ใช่แล้ว
เอาล่ะน้องกิฟต์ขอบคุณมากๆนะคะที่วันนี้พาพี่มาดูธาราบำบัดเอาจริงๆนะเคยได้ยินแต่ไม่เคยเข้ามาดูสถานที่จริงเลยว่าอ๋อหน้าตาหรืออุปกรณ์เครื่องมือมันเป็นยังไงในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณน้องกิฟต์มากๆนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ว่าน่าเสียดายเวลาหมดแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่นะคะตามวันเวลาที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอเลยวันนี้แอร์และน้องกิฟต์ต้องขอลาไปก่อนแต่ว่าอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมค่ะสามารถไปติดตามเรานะคะจากช่อง
อืม
YouTube Rama Channel ได้เลยค่ะยังมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนค่ะแอร์และน้องกิฟต์ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ